Mariza Wellness Clinic คลินิกความงามที่ดูแลสุขภาพและความงามแบบองค์รวม ภายใต้บริษัท สลิม เวลเนส เอเชีย จำกัด โดยคุณปุณณภา เตชะโรจน์กุล ประธานกรรมการบริหาร และมีคุณหมาก ปริญ สุภารัตน์ นักแสดงชื่อดังเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ เนื่องในโอกาสครบรอบ 7 ปีของ Mariza Wellness Clinic จะมีการจัดงานเฉลิมฉลองภายใต้ชื่องาน 7 Wonder 7 Anniversary of Mariza Wellness Clinic ภายในงานได้รับเกียรติจากดาราศิลปินชื่อดังมาร่วมฉลองครบรอบ 7 ปี Mariza Wellness Clinic อาทิคุณซีพฤกษ์พานิช คุณนุนิว ชวรินทร์ เพลิดพิริยวงศ์ คุณไบรท์นรภัทรวิไลพันธ์ คุณโบ๊ทธาราธิภา คุณป๊อปทัชธรทรัพย์อนันต์ และคุณมาร์คสอนทัศน์บัวงาม
ปีนี้ก็เป็นปีที่ 7 นะคะ ก็มีนวัตกรรมมากมายนะคะ ที่เรานำมา ตอบแทนแล้วก็มอบให้กับลูกค้าที่น่ารักนะคะ ภายใต้คอนเซ็ปต์ Seven Wonder Seven Anniversary นะคะ of Marisa Clinic ค่ะ
อา
เปลี่ยนทุกวันให้เป็นวันมหัศจรรย์ของทุกคนค่ะก้าวเข้าสู่ปีที่
อา
8 ต้องมารอลุ้นนะคะว่าเรามีข่าวดีด้วยค่ะ
เออจะมีพรีเซนเตอร์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
แน่นอนค่ะ
อุ๊ยใช่คนข้างๆหรือเปล่าคะ
อยู่แถวๆนี้หรือเปล่าเนาะปีที่
เออ
8 เนาะคะเดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนไม่มาต้องให้มารอฟังปีหน้าค่ะก็เดี๋ยวให้น้องแบบอวยพร
อา อา อา
ครับ
นิดนึงดีกว่านะคะ
อวยพรด้วยครับผมอวยพรแม่อ้อมดีใจรู้สึกรู้จักแม่อ้อมมานานมากๆแล้วก็โอ้โฮ
นี่น่าจะรู้จักกันตั้งแต่ปีแรกของมาริซ่า
หลายปีแล้วครับ ใช่
อ๋อ
น้องมาเวทีคุณนุ่นวรนุชด้วย
อ๋อ
โอ้โฮ <chuckles>
อันนี้ จำได้จำได้
อายุ
จำได้ไหมจียังจำได้ไหม
จำได้จำได้จำได้ครับผมก็ดีใจกับแม่อ้อมด้วยแล้วก็ทาง
จำได้ไหมจำได้
Marisa Clinic ด้วยนะครับผมก็
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ทุกคนแบบ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแม่อ้อมเองหรือพนักงานทุกคนนะครับผมแล้วก็ขอให้ลูกค้าปังๆนะครับผม
ได้ค่ะ
วันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้มาร่วมยินดีกับแม่อ้อมแล้วก็ Mariza Wellness Clinic ครับก็ขอบคุณแม่อ้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เชิญผมกับเฮียมาครับแล้วก็ขอให้
ค่ะ
Mariza Wellness Clinic อยู่กับพวกเราไปนานๆเลยครับแล้วก็กิจการเฮงๆรวยเลย
<laughs>
ปีที่ 8 นะคะเดี๋ยวเราเตรียมพบกับความ Infinity ของ Marisa Clinic นะคะ แน่นอนค่ะ แคมเปญดีๆแบบ Infinity แล้วก็ต้องบอกว่าเราก็จะคว้านะคะ สายวายสุดฮอตนะคะ มาเป็น brand ambassador ของเราค่ะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่านี
แต่ยังไม่บอกว่าเป็น่ใคร
มาแบบมาไอ้นี่ไว้ก่อนค่ะ
อา
คือให้น้องมาร่วมยินดีไว้ก่อน เราอาจจะ เดี๋ยวเรามีแคมเปญเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่แบบ Infinity ในปีที่ 8 ค่ะ ปีนี้ก็เราก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่กลับมาทำงานกันเต็มปีได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่โควิดไปนะคะ ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้รับกระแสการตอบรับที่แบบดีแล้วก็ปังมากมาตั้งแต่ต้นปีเลยจนถึงตอนนี้
หนูหน้าใสกว่าเฮีย
เฮียหล่อกว่าหนู
ก็ดูแลขั้นพื้นฐานนะครับ แล้วก็เวลาเราน้อยเราก็ต้องมีตัวช่วยเข้าคลินิกบ้าง ใช่ แล้วก็อย่างที่แม่อ้อมบอก ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยว spoil แล้ว <laughs>
เออ
เดี๋ยวเยอะเดี๋ยว
สรุปอีกแล้วอะ
เดี๋ยวหลุด
หลุดยังไงฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ
โอเค
ก็ ปีนี้ก็ปีที่ 7 แล้วค่ะ ยังไงฝากนะคะ
ค่ะ
ปีหน้ามาติดตามกันต่อนะคะ แล้วก็ฝากมาทำข่าวให้กับ Marisa Clinic แล้วก็ Mariza Wellness Clinic ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบ
ขอบคุณมาก